สวัสดีค่ะ ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็มาอัปเดตสวนผักย่าจ๋าค่ะ ตัดผักหมดแล้วค่ะ เมื่อวานตัดผักหมด แปลงที่นู่นก็หมดนะคะ เหลือที่ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ก็เหลือหลงเหลืออยู่บ้าง ก็เหลือเล็กๆน้อยๆพวก green oak เนี่ยค่ะ ก็หลงเหลืออยู่บ้าง เดี๋ยวย่าจ๋าจะตัดไปแบ่งเจ้าของที่ที่เขาเช่าทำเนอร์เซอรี่นะคะ เดี๋ยวย่าจ๋าไปรดน้ำเสร็จย่าจ๋าก็จะไปตัดแบ่งเขานะคะ มาล้างแล้วใส่ถุงไปให้เขากินนะคะ ก็คือเดี๋ยวพวกนี้ก็จะตัดไปด้วยค่ะ ต้นอาจจะไม่สวยเท่าไหร่แต่ก็กินอร่อยค่ะ เดี๋ยวย่าจ๋าที่เหลือย่าจ๋าก็จะย้ายใส่กระถางไว้บ้างค่ะ เพราะว่าเอาไว้กินเวลาไม่มีผักกินเนาะ ส่วนแปลงนี้ย่าจ๋าก็ พวก red cos ก็ตัดไปหมดแล้วค่ะ ก็เหลือพวก เคลใบหยิกย่าจ๋าเอามาวางไว้บนแปลงนะคะ ก็เหลือพวก red oak ด้วยค่ะ อันนี้ย่าจ๋าคงไม่ขายแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาไว้กินเอง แปลงนี้ก็เหมือนกันค่ะ เพราะว่าต้นกล้าเขาไม่ค่อยสมบูรณ์แข็งแรงเท่าไหร่ แต่ก็พอเดี๋ยวเอาไว้แจกเพื่อนบ้านค่ะ อันนี้ก็แบ่งปันกันกินนะคะ ไว้แบ่งปันเพื่อนบ้านกิน เดี๋ยววันไหนย่าจ๋าตัด ก็จะตัดแปลงนี้ก่อนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวย่าจ๋าโละแปลงผักจะได้เคลียร์หมักดินไว้รอ รอบนี้ย่าจ๋าได้หมักดินค่ะ ได้หมักดินแน่นอน เพราะว่ารอกล้าผักโตนะคะ เพราะว่าอย่างที่เคยย่าจ๋าเคยพูดทุกคลิปนะคะว่า ย่าจ๋าแล้วแต่หน้างานของย่าจ๋านะคะ ว่าหน้างานของย่าจ๋า มีกล้าผักพร้อมลงย่าจ๋าก็จะไม่หมักดิน เพราะว่าพื้นที่ย่าจ๋ามันมีน้อยมาก มันต้องปลูกแค่นี้ย่าจ๋าออเดอร์มาเมื่อวาน ไม่พอค่ะ ลูกค้าไม่ได้หลายคนย่าจ๋าก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่ามันหมดนะคะ มันหมดจะเอา red oak ไปให้เขาอย่างเดียวก็ไม่ได้ เพราะว่าส่วนมากเขาไม่ค่อยชอบกิน red oak กันค่ะ เพราะ red oak มันเป็นผัก ที่ กินบ่อยมากตามตลาด แบบคือคนจะปลูก red oak green oak เนี่ยค่ะเยอะแต่ย่าจ๋าไม่ค่อยเน้นนะคะ แต่รอบที่แล้วย่าจ๋าเห็น เมล็ดพันธุ์มันหมดอายุด้วย แล้วก็ จะรีบเสียดายมันนะคะ ก็คือเป็นหน้าหนาวด้วยย่าจ๋าก็เลยแบบปลูกไว้แบบสั่งมาแล้วเนาะเดี๋ยวรอบหน้าย่าจ๋าจะไม่เน้น red oak ค่ะย่าจ๋าจะเน้นผักกาดหอมอิตาลีผักกาดแก้วแต่ผักกาดแก้วหน้าร้อนนี่ขอบอกเลยว่า ใบเขาไหม้ค่ะ ร้อนแบบขนาดหน้าหนาวยังไม่ผ่านพ้นนะคะ มันร้อนมากใบไหม้ย่าจ๋าสงสารผัก เดี๋ยววันนี้ย่าจ๋าก็เนี่ยค่ะ บนแปลงนี้ก็ตัดหมดแล้วย่าจ๋าก็ย้ายกระถางไปตรงนู้นเตรียมเคลียร์ดินบนนู้นนะคะ เตรียมเคลียร์ก็เหลือส่วนที่ย่าจ๋าเก็บไว้กินนะคะ แก่แล้วกินคอสแต่ว่าย่าจ๋ากินได้นะคะ เดี๋ยวก็เอาไว้กิน ก็เหลืออันนี้กระถางหนึ่งค่ะ กระถางหนึ่งผักกาดแก้วนะคะนี่ย่าจ๋าเอาไว้กิน ถ้าลูกค้ามาเห็นเนี่ยลูกค้าก็จะแย่งซื้ออีกลูกค้าเขาจะเอาแต่ย่าจ๋าไม่อยากขายย่าจ๋าแบบ ไม่แน่ใจในรสชาตินะคะใบเขาจะแบบเป็นแบบกระด้างกระด้างย่าจ๋ากลัวมันไม่อร่อยย่าจ๋าเลยไม่ขายให้ลูกค้าค่ะเขาจะมาเอาแล้วบอกเขาจองกระถางต้นนี้เขาบอกหัวใหญ่แต่ย่าจ๋าบอกว่าลองจับใบดูว่าย่าจ๋ายังไม่เคยแบบว่าใบกระด้างแข็งแต่ย่าจ๋าว่าเขาได้ธาตุอาหารสมบูรณ์ค่ะใบเขาจะหนาแข็ง แข็งแบบแข็งไม่ได้แข็งกระด้างนะคะแข็งแบบ เหมือนจะกรอบนั่นแหละค่ะแต่ว่าย่าจ๋าขอเอาไว้กินเองก่อนดีกว่าเพราะว่าไม่แน่ใจในรสชาตินะคะไม่อยากขายให้ลูกค้าย่าจ๋าก็เลยบอกว่าย่าจ๋าไม่ขาย เนี่ยค่ะ ก็ ส่วนย่าจ๋าก็ประมาณนี้นะคะข้างหน้าก็ตัดเกือบหมดแล้วค่ะก็เหลือเดี๋ยวเอาไว้แบ่งปันเพื่อนบ้านกินค่ะเรดโอ๊กรอบนี้ย่าจ๋าก็คง เอาไว้แบ่งปันแล้วค่ะ แบ่งปันกันกินนะคะส่วนวันนี้ย่าจ๋าก็เตรียมแปลงเคลียร์แปลงหมักดินเคลียร์พื้นที่ หลายๆอย่างนะคะ ย้ายต้นสวิตชาร์จด้วย ย้าย กระถางอันนี้มันย่าจ๋าคิดไม่ออกว่าจะ ย่าจ๋าว่า โคนเขาลอยอันนี้ยังพอเอาดินมากบโคนได้นะคะให้เขาโตในถุงดำไปก่อน ให้เขาโตกว่านี้เดี๋ยวย่าจ๋าค่อยจะเอาลงกระถางนะคะ มิ้นลูกค้าก็จองเข้ามา ก็ชำไม่ทันนะคะเขาสั่งสะระแหน่เป็นกระถางกับขึ้นช่ายอีกย่าจ๋าก็ยังไม่ได้แยกนะคะ คืองานเยอะ กะเพราก็ยังไม่ได้เอาไปลง งานย่าจ๋าทำไมเยอะแยะแต่ย่าจ๋าจะย้ายกระถางเคลใบหยิกด้วยค่ะเนี่ย เขาต้องการเปลี่ยนกระถางแล้วต้นนี้ก็เหมือนกันเดี๋ยวเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินให้เขา เขาจะได้ต้นโตๆนะคะลูกค้าก็จองมาเยอะนะคะช่วงนี้ก็หนอนลง เมื่อวานก็เก็บไปเก็บทุกวันค่ะเนี่ย ต้นนี้น่าจะเริ่มน่าจะมีหนอนอยู่ยังไม่หมดนะคะเพราะว่ามันมีขี้หนอนอยู่เพราะว่าเวลาย่าจ๋ารดน้ำย่าจ๋าก็จะรด เอาขี้หนอนลงไปถ้าเช้ามามีขี้หนอนอยู่ก็แสดงว่ายังมีหนอนค่ะเราต้องมาหาอีกนะคะ มีขี้หนอนหนอนลงเยอะค่ะเคลช่วงเนี้ย มันเป็นแบบว่าผีเสื้อมาป้วนเปี้ยนเป็นหน้าฤดูปลายฤดูหนาวแล้วผีเสื้อเขาวางไข่ค่ะ เขาวางไข่ เขาวางไข่ก็จะมีหนอนมา กินผักเคลเรานะคะ ส่วนเคลสีม่วงนะคะ ย่าจ๋าว่าจะเปลี่ยนกระถางแล้วจะหากระถางแบบไหนให้เขาดี เขาเหมือนแบบแกนๆนะคะเขาก็มีหนอนค่ะใบก็เป็นโรคนะคะวันนั้นก็เจอหนอน เนี่ยใบที่เด็ดไปอ่ะใบเขา เป็นโรคด่างย่าจ๋าแบบ ทำไมย่าจ๋าเลี้ยงดูเคลสีม่วงยากมาก ย่าจ๋าเลี้ยงยากมากเลยเคลสีม่วง ย่าจ๋าถึงยังไม่อยากปล่อยให้ลูกค้าไปเพราะว่า เราเพิ่งปลูกได้โตต้นแรกแล้วมันไม่แข็งแรงนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าก็พามาอัปเดตสวนผักบ้านย่าจ๋านะคะคือตัดหมดเลยค่ะตอนนี้คือได้เวลา ทยอยหมักดิน วันนี้งานย่าจ๋าก็คือ จะทยอยเคลียร์ค่ะ เคลียร์ตักอันนี้ใส่ ใส่กระถาง ใส่กระถาง แล้วก็อันนี้ก็เก็บไว้ก่อนนะคะเอาไว้เคลียร์ทีหลัง เดี๋ยววันนี้ย่าจ๋าไม่ตัดแล้วค่ะ ตรงนี้เดี๋ยววันต่อไปย่าจ๋าจะตัดแบ่งลูกค้ากิน ตรงนู้นนะคะ Red Oak แบ่งเพื่อนบ้านค่ะ แบ่งบ้านละนิดละหน่อยไป ก็กินกันไปนะคะเนี่ยค่ะ กระถางที่บนชั้นวาง PVC นะคะย่าจ๋าตัดติดก็แยกออกมาไว้เตรียมเคลียร์ดิน เอาตากดินนะคะ ย่าจ๋าว่าจะย้ายโหระพาลงกระถางพวกนี้แหละ เพราะว่าใช้ดินเก่าก่อน เพราะว่าเขายังกินธาตุอาหารไม่หมดหรอก เพราะว่ากะเพราเอ้ยโหระพาตรงนี้ค่ะ เริ่มต้นโตแล้วเนี่ยเดี๋ยวย่าจ๋าจะย้ายลงกระถางไว้ก่อนนะคะ ค่ะ หมดค่ะ ตรงนี้ก็หมดเหลือแค่ไม่กี่ต้นเองนะคะ ค่ะคลิปนี้ย่าจ๋าก็พามาดูสวนผักแม่ย่าจ๋าพาปลูกนะคะ ผักหมดสวนแล้วค่ะ ที่นู่นก็หมด ค่ะ ก็ พาทัวร์ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ มีเวลาเนี่ยค่ะ ขึ้นช่ายก็เปื่อยนะคะ เปื่อย กาผักย่าจ๋าก็สวิตช์ชาร์จก็ย้ายมุมไปเรื่อยค่ะย่าจ๋าก็ย้ายตรงนู้นตรงนี้หามุม พื้นที่เขาไว้ เอาเชือกผูกเอาไม้มา ประคองใบเขาไว้เวลาเขา แดดร้อนจัดๆแล้วใบเขาก็จะกางลง เดี๋ยวย่าจ๋าก็ทยอยกินนะคะ ดูแลจะมีมดมาไต่ยังไงก็ไม่รู้ มดมันมาอะไรย่าจ๋าต้องเอาขี้เถ้ามาโรยแล้วค่ะ ค่ะก้ายาผักก้ายาจ๋าก็ยังไม่พร้อมนะคะ ดูสวนผักย่าจ๋า เมื่อวันก่อนย่าจ๋าก็ตัดยอดตำลึงนะคะ ตัดยอดตำลึง ตัดยอดตำลึงเอาไปแกงเห็ดนะคะ อร่อยมาก แกงเห็ดที่ซื้อมาจากแมคโครนี่แหละค่ะเป็นแพ็คย่าจ๋าไม่ได้เลี้ยงเพาะเห็ดเองกระถินก็กำลังแก่ค่ะ เดี๋ยววันหยุดจะเอาตำลึงที่เป็นยอดๆเก็บไปต้มจืดไปให้หลานแล้วก็จะเอากระถินลงกินกับส้มตำนะคะ แก่เยอะแล้วค่ะ แบ่งเพื่อนบ้านก็เยอะแล้วค่ะกระถินแบ่งๆกันกิน นี่ค่ะกระถินแก่แล้วตำลึงบ้านยายจ๋านะคะ ยอดยายจ๋าไม่เน้นกินยอดอ่อนนะคะ ยอดอ่อนก็กินแต่ว่ายายจ๋าจะเด็ดเอาใบอ่อน แล้วใบตัวไหนที่อ่อนยายจ๋าก็จะเอามาทำกับข้าวได้ ไม่เน้นอ่อนค่ะ กินยอดอ่อนมากไม่ดีค่ะ เพียวรีนเยอะ อยู่บนยอดผักนะคะนี่ค่ะ ก็เหลือแค่นี้เล็กๆน้อยๆเอาไว้กินเอง เอาไว้แบ่งปันนะคะ ก็แค่นี้แหละค่ะ กะหล่ำปีก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ ร้อนและไม่หนาวแล้ว ค่ะสำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าก็พาทัวร์สวนผักบ้านย่าจ๋าพาปลูกนะคะ อัปเดตสวนผักค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของย่าจ๋าพาปลูกนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ ช่องกด Subscribe ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ นี่ค่ะบ้านย่าจ๋าพาปลูกด้านหน้าตอนเนี้ยก็จะรกประมาณนี้ค่ะ รกประมาณนี้เลย หรือต้นตำลึง เขาเป็นพุ่มแบบ เขาเป็นพุ่มแบบว่า <laughs> นะคะดูสิ อันนี้ก็โซนหน้าบ้านนะคะ โซนหน้าบ้านของเจ๊จ๋าอยู่แค่ตรงนี้ค่ะ ไม่ใช่สีฟ้าสีฟ้านี่คนละหลังนะคะ ของเจ๊จ๋าเป็นเก่าๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ